ยะโฮสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Iruna นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทำเอ่อ skill จอมขมังเวทเวลสองร้อยหกสิบนะคะ ก่อนอื่นมาที่เมืองร็อกการ์ดนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ร้านไม่ใช่ร้านสิ อืม ไม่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 ใช่ตรงนี้ เดี๋ยววะ นี่ต่างหากเล่าปะโทเป็นร้านเหล้านะคะ เข้าไปร้านเหล้าแล้วก็ไปรับ quest นะ รับ quest จากคนนี้ เลเวียต้องการ skill
ปากกาโอ้ยเนาะ
แล้วก็รบกวนด้วย นี่นะคะ มันก็จะมาเป็น quest นี้ quest นี้หรือเปล่า เออ เป็น quest นี้นะคะ ซึ่งเราหาของมาเกือบจะครบแล้ว แล้วเราก็จะไปตีบอสด้วยนะ บอสอยู่ที่ตัวสุดท้ายนะคะ ตีตัวเดียวนะ ไป เอาในนี้มันไอ้นั่นไม่ได้นี่หว่า มันหมุนไม่ได้ ที่แรกก็หางใช่ไหม หาหาง หางก็หาจากเมืองนี้แหละ หรือเปล่า หืม ใช่หรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ ฉันเริ่มงง ตีจากอีหนูผีอะ อยู่แถวนี้เปล่าวะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละ นี่ไงล่ะ หางใหญ่หาจากตัวนี้นะฮะ มาโม่ ตัวมาโม่เหรอ quest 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 ไม่ใช่เหอะ โมโน ตัวนี้มาโม่ ใช่แหละ เออ หางใหญ่หัวหาจากตัวนี้แหละ อืม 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 หรือเปล่าวะ เอาแล้ว แล้วก็เมืองต่อไอตัวต่อไปนะคะ เป็นไปที่ออโตก้า ออโตก้ามีสาม มีสามอย่างด้วยกันที่เราจะต้อง ต้องไปตีนะคะ แล้วก็หา ยาย้อมสีของโคลอนนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ก็คือตัวข้างหน้านี่แหละ เดินไปเดี๋ยวก็รู้ จำชื่อมันไม่ได้แหม นี่ โมโนอยู่นี่นะคะ แล้วก็หลังจากตีโมโนเสร็จนะ ก็วิ่งไปต่อ ไปตีโคลอนต่อนะคะ ขนาดใช้ใช้แดชแล้วยังวิ่งแบบต้องเน่งต้องเน่งต้องเน่ง วิ่งช้ามากแม่ ซึ่งเรามีคนตีให้อยู่แล้วนะ หาคนตีหาย ไม่นะ
ก็ตาย
ตาย เอ้า คนตี คนตีโดนพิษตาย
ตบบอสเล่น
ไปเห็นอย่างน่ะ
ตบบอส
ตายเหรอ
อ่า
เลือดมันเยอะไหม
เมื่อมันเหลือนิดเดียวเอง
เอาเหรอ ทำไมไม่รอค่อยนะ ซาเซลใช่ไหมคราวเนี้ย ไปหาซาเซลนะคะ ซาเซลอยู่ชั้น ชั้นล่างสุดนะ ก็วิ่งลงไปเลยฮะ ไป วิ่งวนไป เขาใช้อะไรป่าวะ
ก้อนหินมั้ง
ถึงไม่ใช่ละ เหมือนเป็นหินเป็นดาบอะเมื่อกี้น่ะ นี่หาว่าก้อนหินเด้อ ระหว่างเขามาเราก็จะปั๊มเอฟเฟกต์เราไปเรื่อยๆนะฮะ
วิ่งช้าเลย
เอาก็ใช้ dash มาสิ
แต่
dash นะ dash นะ you know วายชื่อ ชื่อน่ารักจังเลยอะเราอะ เนี่ย ดาบ อ๋อ ไอ้นั่นไง อะไรไม่รู้อะ ไม่เคยเห็นนะครับ อืม เหมือนหอกหรือเหมือนอะไร เขาเข้าไปอีกแล้ว เขา drop อะไรอะ ตัวนี้ drop อะไรอะ ผู้รู้ ถามหน่อยสิ
ไปแล้ว
ไป พร้อม
ยังไงมัน
ไอ้บอง โอ้โห เข้ามาก็ เข้ามาก็เอาเลยนะ เข้ามาก็เอาเลยนะ อือหือ อือหือ ตีช้าๆพี่ ตีช้าๆ เย็นๆพี่ เออ ตีช้าๆ ฮัลโหล ช้าๆ ฮัลโหล เอา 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 ไอ้บองตีมันทีละ ตีมันทีละ เดินช้าๆพี่ เดินช้าๆ แล้วมาตีค่อยเฉยเลย อ้าย ตาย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  ไม่มีเวลาให้ปั๊มสเปลเลยฮัลโหล นี่ก็ตีจังเลยเฮ้ย อือ เขาม้วนแหลมมานะ เรียบร้อย เอื้อ
ก็ดี
ไงแมว
วิลลี่ตีไว้อะ
เลือดเหลือนิดเดียวดีนะที่เลือดเหลือนิดเดียวนะ เทรด เสร็จเรียบร้อย ในที่สุดเราก็ทำได้ บองเอายาย้อมสีมาแม่
ส่งไปให้แล้วไอ้
ในจดหมายเหรอ
โค้ดอ่ะ เออนั่นแหละ
โค้ด โค้ดอะไรล่ะ <laughs> ดูความเขาฝากของนะฮะ ครั้งก่อนที่ไปตีไอ้นั่น ตีเว้นคริสต์มาสหรือเปล่าวะ เออใช่ คนที่ชื่ออมยิ้มเนี่ยขอบคุณสำหรับให้การให้ของมานะคะ ให้ตั๋วมาขอบคุณมากๆเลย ให้มาสุ่มเล่นตั้งหลายอัน เข้ามาบ้านก่อนเด้อ กลับเมืองแล้วนะ ไปกันเด้อ
น่าดูดูสิ เขาตีปุ๊บปุ๊บ
เขาคือใคร อุ้ยสวัสดีเพื่อนในอุดมการณ์
เขาตีเร็วมากเลยนะ
เดี๋ยวก็ออกมาเราดูดิ
อ้าวแล้วนี่หายเลยอ่ะ
ท่าดา ไงเขามาแล้ว
นี่ไงมาแล้ว
ไปดีกว่าไปส่ง quest กันนะคะทุกคนไปกลับเมืองเรา ล็อกการ์ดเหมือนเดิมนะฮะ ยังมีอีก skill หนึ่งที่ยังไม่ได้ทำนะ
พอแล้ว
พอเฮ้อะพะนะ เอา
เดี๋ยวค่อยทำวันใหม่
ก็ไม่ได้จะทำวันนี้ โอ้เนาะ ต้องการเน้น skill อ่ะ เนี่ยค่ะ
จะหาพาไปเอาไว้นี่ก่อน
เดี๋ยวพาไป ขอโทษนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เรียบร้อย ถ้าดา ก็ประมาณนี้แหละ จากนี้ไปเธอก็สามารถใช้ skill ได้แล้ว ฉันหวังว่า จะประโยชน์กันในทางในอนาคต กอรี่ กอรี่ฮะ ชื่อ skill คือกอรี่ กูต้องเอาใส่ตรงไหนเนี่ย ฮัลโหล มันอยู่ตรงไหนนี่ อาชีพ กอรี่อยู่ไหนอะ กอรี่เวลหนึ่งนะคะ เอ่ม อืมเออ
เราจะตายกลับกันนะ
บุย เอ่ม ใส่ไว้ตั้งตรงนี้ก็ได้ ฮะ ใส่ไว้ตรงนี้ก็ตั้งค่า ตึ๊ดตึ๊ด คำฟูไอเทมที่ใช้เปลี่ยนหน้าสัตว์เลี้ยง Community Function หมดโจมต
ตายกลับไปแล้วตายจริงๆว่ะ
ี เอา skill กอรี่
มาแล้ว
กอรี่ นี่ไง ตาดา เขาบอกว่า skill นี้เอาไว้ใช้แบบ อุ้ย คุณ skill เหมือนคุณเลยว่ะ
อะไร เหมือนเยียนหยางอะ
อืม
มันก็มีเกือบทุกสายป่ะไอ้ skill แบบเนี้ย
มันเป็นรูปตานะ
ง่ายแต่เอฟเฟกต์ skill อะมันเป็นแบบเหมือนไฟเหมือนเลือดอะ
อือ ใช่
นั่นแหละมันมีเกือบทุกสาย
เอช พี กับ เอ็ม พี สูงสุด มันช่วยอะไรได้อะ กอรี่สิบนาที
แต่ขอเป็น
ไม่รู้ช่วยอะไรได้นะ
อ่านนี้ option มันอะ
ก็ ก็ skill ไหนมาก็ทำไว้ก่อนอะ ดีสุด <laughs> โอเค skill นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอดู skill ต่อไปนะ อันนี้นะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวรอต่อไปนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย